ค่ะขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะคุณหมอคะ
ครับเจริญธรรมครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือคุณสำเริงมีทรัพย์ค่ะนามเรียกขานทั่วไปก็คือคุณหมอเขียวใจเพชรนะคะตำแหน่งท่านคือขออนุญาต แนะนำท่านผู้ชมก่อนนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขและแพทย์ทางเลือกสถาบันบุญนิยมค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับการศึกษานะคะท่านจบมาถึงสี่อย่างนะคะก็คืออย่างแรกก็คือปริญญาตรีวิทยาศาสตร์สุขภาพสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาบริหารสาธารณสุขนะคะและสำเร็จการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์แผนไทยแนวคิดและทฤษฎีการแพทย์แผนไทยเวชกรรมแผนไทยเภสัชพฤกษศาสตร์ธรรมานามัยและสังคมวิทยาการแพทย์จากมหาวิทยาลัยเดิมนะคะสุโขทัยธรรมาธิราช และสุดท้ายนะคะท่านได้ศึกษาอบรมการแพทย์ทางเลือกมาจากประเทศจีนไต้หวันและประเทศมาเลเซียค่ะ สำหรับประวัติการทำงานนั้นท่านรับราชการในกระทรวงสาธารณสุขเป็นเวลาสิบเจ็ดปีแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ท่านจะลาออกจากราชการแล้วยังคะ
ใช่เรา
ได้ลาออกแล้วนะคะแต่สิบเจ็ดปีนี้ก็ยาวนานพอสมควรที่ท่านจะได้พบเห็นกับโลกปัจจุบันภายนอกนะคะจะมาพบกับสิ่งอื่นๆเนี่ยก็คือ ท่านได้มีผลงานก็คือว่าท่านได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นของโรงพยาบาลว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะและต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะท่านได้รับรางวัลข้าราชการสาธารณสุขดีเด่นจังหวัดมุกดาหารค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะ สำหรับการรับราชการของท่านก็คือรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นแห่งชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ท่านรับเข็มครุฑทองคำและโล่จาก พระท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเชิญคุณหมอมานะคะ ช่วยมาพูดหรือว่าบรรยายหรือว่าแนะนำหน่อยเป็นทางออกอีกทางหนึ่งใช่ไหมคะที่จะช่วยให้ผู้ที่ได้รับปัญหา ซึ่งดิฉันทราบว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเบาหวานความดันมะเร็งเรื้อรังแล้วก็ร้ายแรงมากขึ้นทุกวัน คุณหมอพอจะเอ่อ คืออะไรก็ตามถ้าเราจะเรียนรู้แล้วก็แก้ไขมันเนี่ยน่าจะรู้ถึงสาเหตุก่อนคุณหมอเอ่อแนะนำท่านผู้ชมได้ไหมคะว่าหรือช่วยบอกอธิบายให้แจ่มแจ้งหน่อยได้ไหมว่าสาเหตุของโรคเหล่านี้มันมาจากอะไรแล้วเราจะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นกันอยู่นะตอนนี้เท่าที่ผมเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์กับผู้ป่วยซึ่งตลอดระยะเวลาอย่างที่ว่านะสิบเจ็ดปีที่เรารับราชการมาพร้อมกับทำทำทางแพทย์ทางเลือกควบคู่มาด้วยในสิบกว่าปี
อ
ความจริงแล้วเนี่ยหลังจากที่เจอทางตันว่ามีการรักษาหลายๆอันที่เริ่มจะ
ืม
รักษาในระบบการแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้หรือแพทย์แผนปัจจุบันเข้าไปแก้ไขปัญหาไม่ได้สัก สองสาม ปีแรกที่ผมเริ่มรับราชการผมก็สะดุดแหละ
อ๋อค่ะ
พอสะดุดปุ๊บก็เริ่มศึกษาแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ศึกษาธรรมะหาวิธีการอื่นๆเข้ามาเสริมเติมเต็ม มาได้ก็จนถึงวันนี้ก็สิบกว่าปีนะครับเราโดยเฉพาะการประสบการณ์การใช้แพทย์ทางเลือกกับผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าหมื่นรายนะครับที่เราเจอแล้วผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นภายในห้าวันด้วยเทคนิคการแพทย์ทางเลือกตำราเศรษฐกิจพอเพียงที่เราบูรณาการมาใช้นะครับ
อืม
โดยบูรณาการจริงๆก็ใช้องค์ความรู้ทุกแผนนะครับทั้ง สุขภาพแผนไทยแผนทางเลือกแผนปัจจุบันแล้วก็แนวธรรมะเราบูรณาการมาเนี่ย เราพบว่า ต้นเหตุของความเจ็บป่วยเนี่ยนะครับที่คนไข้เจ็บป่วยกันเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้จะมีห้าสาเหตุหลักๆนะ
ค่ะ
ห้าสาเหตุหลักๆนี่ก็จะมีหนึ่งความเครียด
อืม
ความเครียดความไม่สบายในใจเนี่ยเป็นต้นเหตุอันดับแรกเลย
อันนี้ถ้าสุขภาพแปดอนี่หมายถึงอารมณ์
ใช่ใช่
จะเป็นข้อออารมณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละฮะอารมณ์ที่มันทุกข์มันไม่สบายใจเนาะ
ค่ะแล้วก็เป็นเหตุให้กายเจ็บป่วยตามมา
อ่าความเครียด ใช่ใช่เพราะทุกครั้งที่มีอารมณ์ตึงเครียดเนี่ยหรือว่าไม่สบายใจเนี่ยสารวิตกกังวลอย่างเงี้ยนะสารอะดรีนาลีนก็จะ
ค่ะ ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายจะเปลี่ยนแปลง
ใช่ จะเปลี่ยนแปลงอะดรีนาลีนจะหลั่งออกมาจากต่อมหมวกไตกระตุ้นให้ร่างกายของเราผลิตพลังงานอย่างมากมายแล้วก็เผาเซลล์เนื้อเยื่อตัวเอง
อืม อ๋อค่ะอันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
ทันทีเลย ข้อที่หนึ่งเซลล์เนื้อเยื่อก็จะเสื่อมทันทีเลยนะครับแล้วเกิดโรคในทุกโรค
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
นะครับ ส่วนข้อที่สองก็คืออาหารเป็นพิษ นะฮะน้ำหนักที่มากก็คืออาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษนี่จะพิษที่อยู่ในอาหารมีตั้งหกอย่างที่ที่จะมีผลต่อร่างกายของเรา
อาหารเป็นพิษหกอย่างค่ะ
หนึ่งพิษจากสารเคมีที่ที่มันมีมากในอาหารนะครับสารเคมีที่มีมากในอาหารเนี่ยไม่ว่าจะในพืชในสัตว์ตอนนี้เขาใช้สารเร่งสารพิษสารเคมีเยอะทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วคนก็ถอนพิษจากสิ่งนี้ไม่เป็น
ค่ะ
นะความจริงถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างน้อยน่าจะน่าจะถอนพิษเป็นนะอย่างเงี้ยนะครับเช่นการถอนพิษง่ายๆเช่นอาจจะเอาถ่านมาแช่หรือแช่น้ำซาวข้าวอะไรเงี้ยก็ช่วยลดพิษในพืชผักผลไม้ได้เยอะ
ใช้น้ำส้มสายชูแช่
อ่าอะไรต่างๆหลายหลายวิธี
หรือว่าผง
อ่าผงฟูบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเท่าเท่าที่ผมเจอนะวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการลดพิษก็คือถ่านกับน้ำน้ำซาวข้าว
ฟูค่ะอ่าค่ะ ใช้อะไรคะ ดีที่สุดเลย
ใช่ใช่ลดพิษได้มากที่สุดเลยหลังจากที่เราเอามาทดลองใช้นะแล้วก็ทดสอบทดสอบขึ้นดู
อืม แช่นานสักเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าเป็นถ่านเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้า ก้อนนะถ่านธรรมดาของเราถ่านถ่านก่อไฟเนี่ย
ทาน ทานที่เกาะทานสีดำๆเนี่ยนะคะ
สีดำๆที่ก่อไฟเนี่ย
เอามาแช่ในน้ำ
อ่าใช่ก้อนก้อนหนึ่งก็สักประมาณเท่ากับกำปั้นเราหรือครึ่งกำปั้นก็ได้นะ
ค่ะ อ่า
อ่าก็
ใส่กระมังแล้วน้ำที่ใส่ลงไป
ประมาณหนึ่งถึงห้าก้อนอ่าใช่ใช่ใส่กระมังแล้วใส่กระมังแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็เอาผักผลไม้แช่ประมาณสักสิบยี่สิบนาที
แล้ว ใส่ไป
นะก็จะลดพิษได้เยอะนะหรือไม่ก็น้ำซาวข้าวที่เราทิ้งๆนะฮะ
อืม อืม
เอามาแช่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็จะลดพิษได้เยอะ
โหค่ะ
นะเนี่ยฮะก็เป็นเรื่องของสารพิษสารเคมีที่มันมีมากเกินไปนะฮะแล้วก็บอกวิธีแก้ไปบ้างนะ
ค่ะ บ้างนะคะ
บางส่วนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยพิษเกิดจากการรับประทานเนื้อสัตว์มากเกินไปนะพิษในอาหารเนี่ย
อ๋ออันนี้เนื้อ
นะอาหาร ทุกวันนี้มีเนื้อสัตว์มากเกินไปจนองค์การอนามัยโลกเองนะครับหรือว่า กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยต้องออกมารณรงค์ออกมาประกาศให้ลดเนื้อเพิ่มผักกันแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
ก็มันเพราะว่าวงการแพทย์ทั่วโลกก็ค่อนข้างชัดเจนว่าการรับประทาน เนื้อสัตว์มากเกินไปนั้นทำให้สุขภาพเสีย
จะเสียค่ะ
ครับ ในในข้อนี้ซึ่งข้อมูลก็คงจะมีมากกันอยู่แล้วนะยุคปัจจุบันคงไม่ต้องเจาะลึกอะไรพวกนี้มากนะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเป็นอันยอมรับในในวงการแพทย์ที่
ยอมรับ อือฮึ
ทั่วโลกกันแล้วว่ารับประทานเนื้อสัตว์มากเกินไปมีปัญหา
ค่ะ ไม่ไม่ดีค่ะ
ใช่ส่วนข้อที่สามนั้นก็จะเป็นอาหารรสจัดเกินไป นะเป็นพิษภัยในอาหารข้อที่สาม
แม้ว่าอาหารนั้นจะมี
นะก็คือ
แร่ธาตุที่ ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่ใช่
ก็ตามนะคะเช่นเราได้ผักไร้สารแล้วเราได้
ก็ตามใช่ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบดีหมด
ใช่
อย่างที่คุณหมอว่าสารเคมีก็ไม่มี
อ่าลดเนื้อ
แล้วก็ไม่ใช่เนื้อสัตว์
เพิ่มผักแล้วอ่าใช่
อะไรเรียบร้อยแต่คุณเติมเปรี้ยวหวานมันเค็มมากเกินไปก็เป็นพิษเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ไม่ว่าจะเป็นรสอะไรมันจะในในวงการแพทย์ทุกแผนจะพบว่าอาหารรสจัดทุกชนิดก่อพิษทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
อย่างกรณีในแพทย์แผนปัจจุบันก็จะสำรวจค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าอาหาร มีรสเค็มจัดเนี่ยคุณหมอฟารักว่ามีผลต่ออะไร
ต่อไต
ต่อไตใช่ไหมไตเสื่อมอ้าวหวานจัดล่ะ
ค่ะ ค่ะ หวานจัดก็มีผลต่อตับอ่อนต้องหลั่งอินซูลินมากแล้วจนเป็นเบาหวาน
อ่าตับอ่อน ใช่ใช่ก็จะเป็นเบาหวานแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆของร่างกายก็เสื่อม
ก็เสื่อมด้วย
ก็ค่อยเสื่อมตามกันไปนะถ้ามันจัด
ค่ะ มันจัดนะคะมันจัดเอ๊น่าจะเป็นตับ
อ่า มันก็อุดตับแก่ด้วยตับแก่จะตับ่แก่ของเรากับ
ตับแก่ ตับแก ตับแก่ลิเวอร์ตับเออ
อ่าลิเวอร์ใช่ใช่ ตับแก่แล้วก็อุดตันตามส่วนต่างๆของร่างกาย
แต่ว่าตามเส้นเลือดทำให้เป็นโรค
สารพัดโรคอะนะ
สารพัดโรค
สารพัดโรคเวลามันอุดตันมันก็เสื่อมไปหมดอะนะ
แต่เป็นเดี๋ยวนี้คือโรคหัวใจค่ะคุณหมอค่ะเส้นเลือดอุดตัน
ใช่ใช่โรคหัวใจด้วย อือฮึนั่นแหละอาหารไขมันจัดก็จะมีปัญหา อาหารเค็มอาหารเผ็ดจัดเนี่ยเผ็ดจัดมันก็ระคายเนาะ
ระคายเคืองกระเพาะด้วย
ระคายระคายเคืองไปหมดเลย
แล้วมีบางคนกินเผ็ดจัดเนี่ยถึงขั้นกระเพาะอักเสบจนเข้าโรงพยาบาลมีหมอฟรักพบแล้ว
ทุกส่วนเลย ใช่ใช่อย่างนั้นอ่ะหรืออาหารเปรี้ยวจัดเนี่ยเปรี้ยวจัดมันก็กัดฟันหมอฟันรู้ดีเนี่ยอ่าหมอฟันรู้ดีมันก็กัดกระดูกใช่ไหมทำลายกระดูก
ค่ะ อ๋อ เออจะเสียวฟันทำลายทำลายทำคือมันไม่เชิงทำลายอะคุณหมอมันเป็นกระตุ้นมากเกินไปพอเสียวแล้วเราจะรับประทานอาหารได้น้อย
ทำลายกระดูก ใช่ใช่ ใช่
แล้วบางทีก็ทำให้เกิดฟันสึกด้วย
ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช้งานได้ไม่ดีมันก็มีผลกระทบอะค่ะ
ใช่ ใช่กรณีที่มันมากเกินไปนะมันก็เป็นอย่างนี้ทีนี้ความจริงภายในมันก็จะมีผลกระทบต่อกระดูกด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเปรี้ยวจัดถ้าฝาดจัดมันก็จะสัมพันธ์กับนิ่วใช่ไหมฮะฝาดจัดก็สัมพันธ์กับนิ่วสัมพันธ์กับการท้องผูกอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าขมจัดมันก็ทำลายหัวใจอย่างอย่าง
อืม
มันจะมีคาเฟอีนมีอัลคาลอยด์อย่างกาแฟขมๆเคยรับประทานแล้วมันก็บีบหัวใจอย่างเงี้ย
บีบหัวใจโอ้ยหมอฟ้าทานไม่ได้รู้สึกว่า
ใช่ใช่ ใช่ขมจัดมันก็จะรับประทานหัวใจ
แทนที่จะกระตุ้นให้ให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะกลายเป็นกระตุ้นจนเราหลับไม่ลงทั้งคืนเลย
แย่เลย ใช่ใช่
มีพิษอีกนะอ่า
ใช่เพราะงั้นเราจะเห็นว่าอาหารรสจัดมันทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
อ่า หนักอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ความจริงเขาไม่ได้ทำร้ายแค่จุดนี้นะจุดที่ว่ามานี้คือจุดที่เขาไปแรกๆเท่านั้นเองแต่หลังจากนั้นหลังจากที่เขายิงไปคือเป็นจุดที่เขายิงไปเร็วที่สุดไปทำร้ายร่างกายเร็วที่สุด
อืม ค่ะ
เคลื่อนไปทำร้ายร่างกายณจุดนั้นเร็วที่สุดหลังจากนั้นเขาก็จะทำร้ายจุดอื่นไปด้วยนะครับนี่คืออาหารรสจัด
อ๋อ